อันนี้อะเอ้าจะเอามาแนวได้สะลุงนี่นะ
จูงมาได้แต่เช้าพุ่นนั้นลุงน้อยจูงมานะ
จุงมาแต่เช้าพู
โดย
อืม
สามสี่เทื่อพักผ่อนพุ่นแหละรถให้ไปไปเบิ่งให้แล้วนี่ลุงน้อยก็บ่ฮู้จักว่าก้อนเบ็ดว่าอันเดียว
โดย ลุงลองหันเบิ่งดูก่อนแบตมันเป็นแบบใด
ใครเบิ่งดูหะ
นี่ดิ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวภามี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ มื้อนี้ก็ ซื้อเสื้อพี่น้องเอ๋ยเนาะเสื้อเสื้อนวมแน่เพราะว่าอากาศบ้านเฮาก็หนาวแล้วพี่น้องเอ๋ย โดยคือบ่าวภามีเดินทางมากับสาวลำพรมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยก็เข้ามาหาทางครอบครัว ลุงน้อยกับป้ามุเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็เพราะว่าบ่าวภามีโทรหาลุงน้อย เรื่องอ่า อ่ารถไฟฟ้าน้องม่อมนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะพอดีว่าบ่าวภามีก็โทรหาเพิ่นว่าให้เพิ่นไปถามว่าราคาหม้อไฟรถนี่เท่าใดเนาะพี่น้องก็ได้ถามลุงเพิ่น เพิ่นว่าราคา หกแสนเนาะพี่น้องเนาะก็มีทางอ่าพ่อลุงใจดีเนาะอ่าพ่อฮักของบ่าวภามีกับสาวลำพรนี่แหละเพิ่นอยู่ทางอเมริกาเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหกแสนกีบ ให้มามอบให้ลุงน้อยเนาะเพราะว่าเฮาให้ลุงน้อยนี่โทรถาม อ่าเจ้าของห้านเพิ่นพี่น้องหรือว่าให้เพิ่นไปเบิ่งเนาะว่าราคา อ่าหม้อไฟรถนี่เท่าใดทางลุงเพิ่นก็ว่าราคาหกแสนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเป็นสะพานบุญให้ทางพ่อฮักกับแม่ฮักอยู่ทาง ต่างประเทศพู้นแหละพี่น้องอยู่ทางอเมริกาเนาะโดยอาจังใดทางบ่าวภามีก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณทางพ่อฮักแม่ฮักหลายๆเด้อที่ซอยน้องมอมเข้ามาเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ สบายดีปีใหม่เนาะขอให้พ่อความสุขความเจริญพ่อแต่เงินพ่อแต่ทองเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อเนาะบ่ว่าสิทำธุรกิจการงานครอบครัวทำอันใดก็ขอให้ราบรื่นบ่ให้ของบ่ให้ค่าขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆโดยป้าจังใดก็เข้าไปหาทาง อ่าลุงน้อยกับป้ามุนำกันเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมามอบเงินหกแสนให้เพิ่น โดยเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็พี่แหละพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนฮอดซานของ อ่าลุงน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสาวลำพรเพิ่นเข้าไปก่อนเนาะ ป๊าดโธ่มันคือนั่งคักแท้นี่เนาะสาวลำพร คือบ่หาตั้งมานั่งแน่นี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี ป๊าดโธ่ คือบ่หาตั้งมานั่งแน่
เอาตั้งให้เพิ่นนั่งให้
<laughs> โดย
ก็ได้เหรอ
อะ
เด้อนั่งเนาะ
ให้
อ้าวบ่พอมีมาญาติแล้วบัดนี้
อืม <laughs> โดยโดย
เด้อเด้อ
ปาดโธ่ ดังคักแท้นี่เนาะ
โดย อ่า
หนาวบ่
ทางป้าเพิ่นก็มาแล้วเนาะสบายดีป้าเด้
สบายดีเด้
อ
อ <laughs> อ่าโธ่เดี๋ยวเอาไมค์ให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าลุงอ่ะ โดย มื้อนี้ตอนแลงๆอากาศอยากร้อนๆแหน่เนาะ
แม่นแม่น
อ่า
อืม
มื้อนี้พากันเฮ็ดหยังลุงมื้อนี้ฮะ
มันนี่ก็อันนี้เบิ่งผักเบิ่งสวนแล้วก็เบิ่งผักต้นหญ้านำนี่แหละเบิ่ง
เช้าก็บ่เช้าได้
แบ้ไก่
เออแล้วแล้วบ่ของเป็ดของไก่
แล้วแล้ว
เออยัง
ยังบ่แล้วยังหลังคามันหั้นแหละ
ยังหลังคาแต่ว่าเจ้าขึ้นโครงร่างแล้วบ่
โดย โครงงานก็ยังประมาณสามเส้นยังบ่พอสิไปตัดไม้อยู่ป่าพุ่นแหล้ว
โดยโดย
โดยโดยจักหน่อยสิไปเลาะเบิ่ง
แม่นแม่น
ไปส่องเบิ่ง
อืมมื้อนี้ก็บ่ได้อันมื้อนี้ก็เข้ามาหาเพิ่นเนาะเพราะว่าวานนี้เราบ่ได้เข้ามาได้วานนี้เนาะ
บ่ข้อยหั้นบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นหลายมื้อแล้ว
โดยโดย อ่าจั่งใด
น้อยจะเฮ็ดไก่บินหัวบินหางแน่อากาศมันเย็นเปลี่ยน
อื ม
เออ
แน่
แม่นแม่น
อ่ายาก็ ติดทงตลอด
หนาว
เมื่อย
อืมเป็นจั่งใดอาการหะลุง
มันบ่สบายอากาศมันอยากหนักหัวหนักหางหน่อยหนึ่งอากาศมันเปลี่ยนน่ะเด้
โดย แม่นอากาศเปลี่ยนไผก็บ่สบาย
จักเมื่อย โดย
มันหนาว
แม่นเจ็บหัวถือคิงไข้
โดยโดย
เออ
มื้อนี้แหละถือว่าไคแน่เนาะอากาศเนาะ
แม่นอากาศปกติมื้อนี้หั้นนะ
โดย
แม่นแม่น
บ่รู้ว่าตอนค่ำสิลมบ่หั้นนะแต่ละมื้อคือหนาวแรงเนาะ
โดย
โดย
คือลุงก็บ่ได้ไปงานบุญสงอะนะงานบุญอ่า
บุญบรรธาตุ
บ่ยังบ่ทันไป
ธาตุอิงหัง
พระพระธาตุอิงหังซ้ำ
แหละ บ่บ่ยังบ่ทันไป
เอ่อ
ว่ามื้ออื่นสิไปกลางเว้นเอาไปอั่น
โดย
จุดธูปจุดหยังหั้นน่ะ
ปีนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
เขาโทรมาอยู่ให้ถูกแล้วเนาะลุงน้อยบ่ไป
อื
ให้ สามสี่
ม
แสนหนึ่ง
สามสี่แสนแล้วงานจักมื้อหั้นลุงสามสี่แสน
โดย แล้วงาน แน่ก็ไล่เบิ่งเจ็ดมื้อจนฮอดวันที่อันนี้
เจ็ดมื้อ
ยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบแปดเนี่ย
เจ็ดมื้อเจ็ดคืนบ่
เจ็ด เจ็ดมื้อเจ็ดคืน
แม่นแล้ว
ให้สี่แสนกีบ
อยากสิไล่แปด เจ็ดแปดแสนแค่นี้เนาะ
โดยแม่นแม่น
ไปเบิ่งบ่อนเขาอันนั้นเฮ็ดแล้วก็บ่ได้อยู่เด้มือเปียกมือลูกครัวปลาครัวหยังปิ้งลูกลูกชิ้นล้างนั่น
โดย
อืม
นี่ละลาละแนว
โดยโดย
เออแม่นแหล้วคันว่าเราไปเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกอีหลีหั้นแหละ
จนเขา เออ แม่นแล้ว
แม่นแม่น
โดย
อยู่หันหมดมื้อแหล้ว
คือว่าแหละเนาะคันว่าไปกลางค่ำกลางคืนผัดป้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะแล้วเพิ่นอยู่ไกลหมู่แหน่
แม่นแล้วก็บ่หันบ่แห้งบัดนี้แล้วเลยบ่ได้ไปลุงน้อยก็อยากไปอยู่หั้นแหละอยากได้เงิน
อา
เออก็ได้อยู่เพิ่นให้
โดย
ได้กินได้อยากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยทางฮ่องกงทาง เอฟ ซี ก็
โดย
หันใจมอนนำเพิ่นแหล้วลุงน้อยก็
เราก็อยากหาตื่มอีกหั้น
หา
แม่น
นะ เพราะว่า
ตื้มอีกหา
แม่น
มีเหือมีแรงผัดอยากหา
ค้ำกันเออ
โดย
ก็
โดย
ตื่มกัน
สาธุและเพิ่นเบิ่งซำนี้ก็ลุงน้อยก็
แม่นแม่น
เออ สาธุย่อมือและ
คันว่าเราสิท่าเพิ่นก็
เพิ่น มุนหูมุนตานำเพิ่นนี่แล้ว
บ่ได้เนาะลุงเนาะก็ต้อง
โดย
โดย
ดิ้นรนต่อแม่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่แลเออ
ก็ดีที่ว่าลุงเพิ่น
หาเพิ่มกันแน่
รู้จักทำมาหากินต่อยอดว่าซี้ซะเนาะเพิ่นช่วยเราเข้ามาพอได้เรือนอยู่เนาะสาวลำพร
โดย เออ
โดย
อืม
เรือนอยู่ก็ได้แล้วพอได้ซนได้เซาแล้วก็ต้องดิ้นรนแหล้วเนาะป้าเนาะ
อืม แม่นแล้วเออ
โดย
อยู่แต่นั่งนอนกินมันก็บ่เป็นแล้ว
แม่น
เคยเฮ็ดเล็กน้อยปลอกตอกแตกเฮ็ด
แม่นแม่น
เพิ่มกันนั่นแหละชาวลำพนเอ้ย
แม่นแม่น
โดยแม่นแม่น
เออ
โดยลุง อั่นจั่งใดเรื่องรถเดะซั้นลุง
เออ
รถถีบไฟฟ้าน้องเพิ่นน่ะ
รถนี่ก็แน่ อันนี้ก็
ลุงได้ไปถามเพิ่นแล้วบ่
ไปถามแล้วโทรถามว่าก้อนหนึ่งมันประมาณ
ก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งสี่แสนเช้า
เอ
สี่แสนซาว
อก้อนหนึ่งสี่แสนซาว
โดยก้อนหนึ่งคิดว่ามีก้อนเดียวบ่แล้วว่า
ก็มีสี่ก้อน
ใครบอกมีสี่ก้อน
มีสี่ก้อน
ลุงน้อยก็บ่รู้จักโดย
อ๋อ คือเราถามเพิ่นหั้นเพิ่นเข้าใจว่ามีก้อนเดียว
อ่า เออก้อนแบตก้อนเดียวมอน้องม่อมก็บ่ฮู้พ่อเอ้ยเจ้าก็เป็นบ่ฮู้จักบ่เป็นแนวใดเจ้าก็
เออ โดย คืออั่น
บ่ฮู้แล้วพ่อบ่เคยขี่
ซุมเราซุมเราถามเจ้าเนาะลุงก็
โดย
โดย
บ่รู้ลุงคิดว่าว่ารวมเบิดทั้งรถนั่นน่ะ
อ่าคือว่าก้อน เออ
อ่ามีมีก้อนเดียวและหกแสน
โดย หกแสนว่าหกหกแสนน่ะ
บัดนี้หั้นมีสี่ก้อนบ่
มีสี่ก้อนแหละอืมบัดนี้ไล่รวมหมดแล้ว
คิดว่าอันในจำนวนที่ว่าเพิ่นแปลงเพิ่นหยังให้ อันที่ว่าเอาก้อนแบตเข้าให้น่ะ คิดว่าอัน
ก้อนเดียว
อันก้อนเดียว
เอ
โดยลุงน้อยก็
และคิดว่าห้า
อ
บ่ฮู้จัก
หกแสนนี่ต้องพอ
ต้องพอแม่นแหละ
ก็เลยว่าบอกซุมเราประมาณนี้
โดย
แล้วแล้วก็บ่พอ
เออเราก็บ่รู้เนาะ
เออ
บัดนี้เขาว่าล้านหกแสนหมดหั่น
สี่ก้อน
สี่ก้อนน่ะหมดสี่ก้อนน่ะ
สี่ก้อนนี่
และบัดนี้หั้นก้อนแบตรถน่ะมีสี่ก้อน
ล้านหกแสน
โดยลุงน้อยก็บ่ฮู้จักบ่เคยใช้จักเทื่อน้องม่อมก็บ่เคยใช้
เออ แล้วเราบอกซุมเราว่าอันก้อน
เออ
บ่เคยแกะออกเบิ่งเนาะ
หนึ่งน่ะหกแสน
โด
โดย
อืม
อันนี้ลุงน้อยอันลุงน้อยซื้อน็อตมาสะปัวไว้แล้วเด้
เนาะสิให้เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ให้เจ้าเบิ่งเออ ไปเบิ่งนำกันบ่
โดยโดย มา อั่น ลุงโดยเบิ่งนำกันมามันเป็นแนวใดเนาะ
เออ โดย
เราก็สิเบิ่งนำ
นี่เด้มาเบิ่งนำกันลุงน้อยก็บ่ฮู้เคยใช้เด้น้องม่อมก็บ่ฮู้เออนี่เด้
อืม โดยโดย
อืม
อืม อันนี้อะ เอ้า จะเอามาแนวใดซะลุงนี่น่ะ
จูงมาได้แต่เช้าพุ่นนะลุงน้อยจูงมานะ
เออ
จูงมาแต่เช้าพู้
โดย
อืม
สามสี่เทื่อพักผ่อนพุ่นแหละรถน้องม่อมก็อ้ายเคยกับเอื้อยเอาให้ไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นอยู่เวียงจันทน์นั่นแหล้ว
จูงผัดจูงรถไฟฟ้ามันหนักเดะนี่เนาะ
โดยนักแล้วเออ
เออ
อือ
อันนี้หาเจ้าไปให้ร้านเบิ่งให้บ่ลุงบ่
เออคันได้เงินก็เพิ่นให้เพิ่นไปเบิ่งให้แล้วนี่ลุงน้อยก็บ่ฮู้จักว่าก้อนแบตว่าอันเดียว
โดย ลุงลองหันเบิ่งดูก้อนแบตมันเป็นแบบใด
ไขเบิ่งดูหะ
นี่เด้ลุงน้อยก็บ่ฮู้
โดย
อืม คือลุงลุงเพิ่นน่ะโทรถามหั้นนะสาวลำพรหรือว่าเพิ่นไปหาเพิ่นเว้าว่า
โดย
เพิ่นก็คิดว่ารถนี่มีหม้อไฟก้อนเดียวและราคาหกแสนแล้วเพิ่น
โดย
แม่นแหละเออ
ก็เลยโทรบอกเราหั้นนะ
โดย
เออ
เออ
ก็เลยว่า อั่น
คิดว่าก้อนเดียวลุงน้อยก็บ่ฮู้จัก
ในจำนวนที่ว่าหกแสนน่ะคิดว่าสิพอเนาะลุงเนาะ
โดยโดย
ได้แต่ก้อนเดียวหั้นนะ
อืม
เอ้อพี่น้องเอ้ยก็ยังสามผู้ใดบัดนี้เนาะ
แม่นๆ คันว่าเปลี่ยนนี่เพิ่นต้องให้เปลี่ยนเบิดชุดเลยแม่นบ่ลุง
เปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนหมดสี่หน่วยนี่
อืม อันนี้มันเสื่อมบ่ลุง
โดยมันเสื่อมแล้วเขาว่าบ่เข้าเด้อเออ
โดย โดย
ลุงน้อยก็
คือว่าแหล้วรถก็แต่โดนแล้ว แต่ว่าน้องเพิ่นก็รักษาได้เนี่ยเนาะ ยังใหม่ๆอยู่นี่หั้นเนาะ
แม่
แม่นแม่นยังใหม่อยู่
เอ้อพี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นก็เป็นคนที่รักษาเครื่องของได้น้องหม่อมนี่เนาะ
โดยแม่น
แต่กี้ก็ขี่ปกติบ่ลุง
โดยขี่แล้วมาหาพ่อหาแม่
เอ
แต่ว่าเราบ่ได้ใช้
ดน
อ
งานมันนี่โดนแล้วเดะเนาะลุงเนาะ
ๆปีหนึ่งเลยได้
ปีหนึ่งมันก็เสื่อมเลย
พอย้อน
คือหนึ่งปีหาอัน
บ่ได้อันนั้นแหละ
เพิ่นบ่ได้ขี่หาญ้อนมันแบตเตอรี่เสื่อมนี่บ่ลุง หรือว่าเป็นญ้อนแต่ตีนมันแหละเซาขี่
แม่นแล้ววะ แม่นแล้ว
อืมคือว่าได้เพิ่นก็บ่แม่นว่า
เพราะว่าตีนนี่อันลุงได้ใช้ใหม่เนาะตีนนี่เนาะลุงเนาะ
โดยที่ในที่นอกนัวใช้ไม่หมด
เออที่ว่ามื้อนั้นหั้นอันนี้เนาะ
โดย เพิ่นใช้ใหม่ลุงเอ้ยที่ว่า
นะ
อ่าพ่อรักเพิ่นได้ฝากเงินมาให้มื้อก่อนนั่นเนาะ
โดย
คือตีนมันก็ได้เปลี่ยนแล้วบัดนี้ก็ยังเหลือแต่ อ่าก้อนแบต
โดย
นี่เด้เราคิดว่าก้อนเดียวอัน
โดย
เอ
นี้ฮะมาเบิ่ง
เ
อ
นำกันนั่นว่าก็บ่ฮู้จัก
ออมันจะเป็นสี่ก้อนแบบนี้
สี่ก้อน
โดยสี่ก้อน
คือก้อนหนึ่งนี่ราคาหกแสน
โดยนี่นี่เราคิดว่าอันเดียวเนาะคือว่าคิดอัน
ก้อนหนึ่งราคาสี่แสน
อ่าสี่แสนเนาะ
เขาเจ้าลด
สี่แสนเช้า
เออ
ให้
เออสี่แสนเช้าเลยเราลดให้
เออเออสี่แสนซาว
เขาเจ้าลดให้แล้วว่านะ
โดยโดย
โดย อืม
แล้วบัดนี้รวมทั้งเบิดแล้วเป็นล้านหกเนาะลุงเนาะ
ล้านหก
ล้านหก
ลุงเว้านะ
ล้านหกแสนหมดสี่ก้อนนี่
แม่นสี่
ล้านหก
อืม
สี่สี่สิบหกล้านหก
แสน
แม่นแล้ว
เอ
ล้านหกแสนกีบ
อ
โดย
บัดนี้คือโซ่คือหยังนี่ อันนั้นบ่ลุง อันบ่ได้เป็นหยังบ่
บ่เขาเฮ็ดเซ็กใหม่หมดเฮ็ดใหม่หมดนี่
อ๋อ คันว่าถีบก็ได้อยู่เนาะ
ใหม่หมดนี่ ถีบก็ได้
แต่ว่ารถไฟฟ้านี่ถีบมันยากมันหนัก
โดยมันเสื่อมมาแล้วเขาว่าเปลี่ยนหมดเด้อลุงโดยเขาว่าโทรถามเพิ่นเพิ่นนั่นเด้ใบบินโทรก็
โดย เออ โดยโดย
สิให้เบิ่งนำเนาะคันว่าว่าเอาเพิ่นว่าอันนั้น
โดยบ่เป็นหยังลุงเอ้ย
ฮะ
ได้แล้วบ่เป็นหยัง
โดย
ก็ประมาณส่ำนี้แหละ อันราคามันหั้นนะ
เออ
แต่ว่าเราก็เข้าใจผิดเนาะ
โดย อือคิดว่าคือก้อนแบตโทรศัพท์นี่นะอันเดียวแบบนั้นลุงน้อยคิดว่าแบบนั้นนะ
เข้าใจผิดว่ามีก้อนเดียว
เอ
น้อยก็บ่ฮู้จัก
เออ
อ
น้องม่อมก็บ่ฮู้จัก
โดยโดย
พ่อเอ้ยเจ้าก็บ่ฮู้บ่บ่แล้วพ่อก็บ่เคยขี่มีก้อนเดียวเด้พ่อเอ้ยนะโทร
โดย
โดยโดย
บอกพ่อนะเลยมาใครเบิ่งก็สี่ก้อนนี่เปลี่ยนหมดชุดนี้
เออไปแต่เช้าพุ่นบ่เช้านี่หะลุง
จุงเช้าก็จุงมาอื้อหน่อยนะ
อืม
จะจูงเช้า อันมาเช้านี้อันนี้นะ
โดย
อ๋อ
มาฮอดแล้วก็พักผ่อนนอนอยู่ในแล้วเมื่อย
โดย
โดย
เออหนักเลยถีบแน่
เออเผื่อสิมาเนาะบ่แม่นง่าย
เออ โดย
ถีบแหน่จูงนำคือจะว่าแหล้วมันหนัก
ถีบแน่จูงขึ้นโน่นลงโน่นก็จูงเอาเขาคือจูงลงจูงแล้วมัน
โดย
อื
เออ
ม
ขามันสั่น
โดยโดยเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ยบาดนี้คือตอนนี้อ่าป้าสาลุงไปนั่งอยู่พุ่นแหละเนาะได้เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ โดย
เจ้าเอารถมาแล้วสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
นี่เอามาแล้วก็ได้เงินแล้วก็ไปแป้งอีก
อ
เออคันว่าได้เงินคำก็สิ
ืม
อั่น ซื้อแบตใส่ไปแปลงอีก
เบ็ดแสะเบ็ดโดย
โดย
หน่อยก็
อือ เพิ่นก็ไปเอาแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย
ไปโทรถามเพิ่นน่ะคิดว่าว่าก้อนเดียวก้อนเบ็ดน่ะลุงน้อยก็บ่ฮู้เคยใช้เคยหยังจักเทื่อ
โดยโดยเพราะว่า
มันแล้วใครเบิ่งว่าสี่ก้อน
โดย
สี่ก้อน
เออสี่ก้อนนั่นไล่รวมหมดหั่น ก่อนหนึ่งสี่แสนสาวเนาะต่อเพิ่น
แต่เพิ่นลดให้สี่
โดย
เพิ่นลดให้สี่แสน
แสน อื
สองสองแปดสิบหกแหละได้หมดเลยดีเลยค่ะโทร
ม
โดย
โดย
ถามเพิ่นนั่นน่ะ
สลำพรคันว่าล้านหกนี่เป็นเงินบาทนี่เท่าใดนี่ฮะ
ล้านหกบ่
โดย
ประมาณ อ่า สองพันกว่าเนาะลุงเนาะ สองพันปลาย
แม่ลุงน้อยก็บ่เคยใช้จักเทื่อ
เออ
โดยประมาณสองพันปลาย
บ่รู้แหละว่าเงินกีบซะ
โดย
โดย
เออ
โดย
ประมาณสองพันห้านะ
โดย
แม่นะลุงน้อยก็บ่รู้เด้
โดย <sighs> จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดย
อั่นคือทางลุงนี่พอสิมีอยู่บ่เงินแปลงให้น้องสาวเพิ่นน่ะลุง
มีอยู่เล็กน้อย
เอ
เออ
บ่หลาย
อ
อ่าตอนนี้เนาะ
มีอยู่
อั่น ก็สิถามแบบตรงตรงเลยซะเนาะบ่าวภามีเนาะ
แม่นแม่น
เออ
คือทางลุงกับป้านี่ อั่น ตอนนี้มีเงินอยู่เท่าใดนะ
เออมี
มีหกแสน
มีหกแสน
มีอยู่หกแสน
หก
อืม
และเงินจำนวนหกแสนนี่คือแบบจำเป็นใช้จ่าย
แสน
อ่า อย่างอื่นบ่ในครอบครัวหั้นนะ
โดย
อันก็ใช้จ่ายซื้ออันอันกินอันอยากแน่หั้นแหละ
โดย
ถามว่าจำเป็นบ่ก็เนาะ
เออ
เพิ่นก็
ก็
เออๆจำเป็น
ใช้จ่าย
จำเป็นซื้อแนวอยู่
อืม
แม่นแม่น
แนวกินเนาะว่าซั้นซะ
เออ มีอยู่ยังหกแสนแล้วก็โตนี่ลูก
หกแสนก็หนึ่งพันบาทเนาะสาวลำพร
โดย
แม่น ก็แสดงว่ายังขาดอยู่
เออ
อ่า หนึ่งล้านเนาะบ่าวภามี
แม่นแม่น
ยังขาดอยู่หนึ่งล้าน
ล้านหกแสน
แม่น
หนึ่งล้านก็ประมาณ อ่า พันเก้าบ่
แม่นแม่น
ประมาณนี้โดย
เออ
พันเก้า ส่ำว่าสองพันเนาะลุงเนาะ
โดย
โดย
ยังขาดอยู่สองพัน
ก็ ลุงน้อยก็ย่างไปเอาแหละรถให้ลูกอย่าให้ลูกขี่พ่อแม่นี่บ่ขี่หยังก็ย่าย่างเอาก็ได้เออคะแนนว่าลูกได้ขี่คือบ้านคือเมือง
โดย โดย
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
หั้น
คันว่าไปอั่น
แม่นแหละเออ
เรียนไป
ไปล้างจานล้างหยังก็ย่างไปกลางค่ำกลางคืนหั้น
ล้างจาน
อืม
นะ
ก็บอกอยู่ลูกก็อยู่อย่าอยู่ค่ำอยู่มืดหลายเด้อบอกลูกอย่าเขาตีเขาไง่จนหลาย
ก็อิโตนลูกเนาะลุง โดย
เออ ผู้หญิงเนาะ
เนาะคนในเมืองในนาเออเขาตีเอาโทรศัพท์อืมตายแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
ย้านเนาะ
เอ้าน้องเพิ่นก็เพื่อล้างแล้วเนาะสาวลำพร
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกนำ
คือ อั่น เลิกเรียนแต่ละมื้อเนาะ
ร้าน
เพิ่นก็จะไปตอนค่ำหั้นนะ
แม่นแม่น
คันว่าบ่มาค่ำก็คือสิบ่แล้วเนาะบ่าวภามีเนาะก็
แม่นแม่น
โดย
จำเป็นได้มาค่ำทุกมื้อคือว่าหั้นแหละ
เพราะต้องใช้เวลาพักเที่ยง
เพื่อเลิกเรียนก็ อั่น สี่โมงแลงแล้วหั้นนะ
แม่นพักเที่ยงแล้วก็ต้องไปล้างจาน กลับจากล้างจานก็จั่งเมือเรือนชานหั้นนะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
อ่า เฮ็ดจั่งใดก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่ลุงเอ๋ย
อืม
ผู้หญิาผู้หญิงเนาะไป
พ่อก็โทรถามเรื่อยๆแหละฮอดแล้วบ่
โดยคันว่าบ่โทรก็เป็นห่วงเนาะลุงเนาะ
โดย
เออเป็นห่วงแหล้วลุงน้อยก็
เออเฮ็ดจั่งใด
ลูกก็ยังสองคนนั่นผู้ชายบ่เป็นหยังผู้หญิงนั่นแหละ
โดยโดย
เป็นห่วง
แม่นแม่น
ว่าแล้วน้องเพิ่นก็คือว่าบ่ไปก็บ่ได้หั้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่ากว่าสิได้เงินมื้อละซาวสามสิบเนาะ
เออ เป็นห่วง นั่นแหละ เอาไป
มื้อ
อยากเอาคะแนนนี่ก็ว่ากับอาจารย์เองแหล้วหาหั้นนะจะได้คะแนนเพิ่นเป็นอาจารย์
เออ โดยโดย
อยากได้คะแนนแหน่
สอนแน่
แล้วก็เพิ่นก็ให้พอได้กินได้อยู่เนาะลุง
แม่นแล้ว แม่นแล้วพอได้
ไป
โดยโดย
อันไปโรงเรียน
ซื้อแนวกินแนวยากอีก
อืม
แม่นแม่น ป้าเอ้ย
ก็ดิ้นรนว่าซี้ซะเนาะ
โดย
โดย
อ่าดิ้นรนส่งเจ้าของเรียน
คือทางลุง แม่นแม่นคือทางลุงผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะป้ากับลุงนี่ก็เป็นห่วงลูกหั้นนะ
อืม
แม่น
คือใน
โดย
แม่น
นี่แหละ ไปเอารถถีบให้ลูกตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยยู่มาถีบมา
จากหลัก อันหลักสาม
จากหลักสามบ่ลุง
อืมหลักสาม
จากหลักสาม
มาหาหลักสิบ
หลักสิบ
มาหาหลักสิบ
แม่นพักผ่อนชีเทื่อพอแล้ว
เจ็ดกิโล
ฮะ
เจ็ดกิโล
บ่าวพามีเอ้ยโดยยู่มา
เออ
ยู่มาจูงมาถีบแน่บอลโน่นแล้วก็จูงเอาหน่อยก็
โดย
ตอนไปน่ะคือแบบย่างแบบตัวเปล่าไป
โดยตอนไปนี่ตัวเป่าแล้วหน่อยก็
อา
โดย
ตอนมานี่คือแบบจูงรถถีบนี่มาให้ลูก
โดยแต่เข้ามานี่ก็จูงมาอีกหน่อยดิชายเด้มัน
โดย
ใน
ถีบบ่ได้
โดย
หัวอกของคนเป็นพ่อเนาะลุงเนาะ
แม่นแหละ
อยากให้ลูกได้หั้นนะ
อืม
น่าเห็นใจเพิ่นนะ
ตีน
แม่น
พี่น้องเอ้ย
ตันกับลุงน้อยเปลี่ยนหมดแล้วให้เพิ่นนั่น
แม่น
โดย
อ่าก็ดีใจนำลูกและลูกก็ดีใจคือว่าดีหมดแล้ว
โดย
มาบ่ติดบ่ได้กระเจ
คือมื้อก่อนทางพ่อรักเพิ่นก็ให้ไปเปลี่ยนตีนเนาะ
โดยหั้นเด้
ให้ไปเปลี่ยน
โดย
เปลี่ยน
อ่าตีนรถถีบคิดว่าสิใช้ได้เนาะลุง
เปลี่ยนใหม่หมด โดย
และบัดนี้ก็ยังก้อนแบตอีกพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เออก่อนแบตมันโพงหมดแล้วก็ใช้บ่ได้
อืมลุงเลาก็บ่รู้ <chuckles> เลาว่าอั่นเลาว่าอั่น
เป็นนำเราบ่ได้ใช้งานโดนหั้นนะลุง
เบิดหั้นน่ะมีแต่ก้อนเดียวหั้นน่ะเนาะ
เออก้อน
แม่น
เอ
เดียวนางม่อมก็
ก็คิดว่า
อ
บ่ฮู้คือกัน
อั่นสี่ห้าแสนก็คือสิพอหั้นนะ
<chuckles>
เออคือสิพอเงินหั่นน่ะ
โดย
โดย
บ่แล้วเพิ่นว่ามีสี่ก้อนข้อยคิดว่า
โดย แม่นแม่น
คือก้อนแบตโทรศัพท์นี่นะลุงน้อยคิดว่าก้อนเดียวแบบนั้นบ่
เออ
โดย
เคยใช้
มันจะมี
แม่น
จักเทื่อเด้
มันหม้อไฟเพิ่นบ่เอิ้นว่าแบตหั้นนะ
คือน้องผู้เพิ่นขี่เพิ่นก็บ่ได้แกะออกมาเบิ่งจักเทื่อเดะซั้น
แม่นแหละ บ่ฮู้ บ่
เอ
ลุง
มีแต่ก้อนเดียวคือกัน
อ
โดย
ลูกชาวเว้าก็
โดย โดย
โดยแม่น
เออ โทรบอกพ่อแล้วก็สมอยอยู่พ่อก็อ่ะก้อนเดียวก้อนเดียว
อ๋อ โดย คันว่าอั่นมีรถขี่อิหยังแหน่เพิ่นก็สิมาเยี่ยมพ่อแม่ก็สบายแหน่เนาะ
มาแล้ว มาแล้วเออลางเทื่อก็
สมมุติว่าคือรถนี่แปลงได้หั้นนะลุง หรือว่ามีรถขี่รถอิหยังนี่เพิ่น เพิ่นอยากมาอยู่นำเจ้าบ่น้องม่อมน่ะ
อยากมา
เที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
คือเลิกจากเรียนแล้วมาอยู่พี้นำพ่อแม่
บ่ เพิ่นอยากมาอยู่นำอยู่เพิ่นมา
เออ
เพิ่นอยากมาอยู่แหละ
คือแบบว่า อั่น ตอนเช้าแล้วไปเรียน
โดย
ตอนแลงแล้วแล้วจากเวียกงานแล้วคือมาพี้
โดย
เลาเป็นห่วงพ่อแม่เนาะ
แม่น อีกอย่างก็อยู่ อยากอยู่ใกล้ชิดพ่อแม่แหน่หั้นนะ
แม่นแม่น พ่อแม่ก็เฒ่าโอแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
อ
แม่น
แล้วเฒ่าโอและเมื่อยคือเจ้าเห็นนั่นแหละเฮ็ด
า อืม ๆ
มาแล้วก็จักช่วยหันช่วยนี่เพิ่นว่าล้างถ้วยล้างบวง
เออช่วยเบาแน่ เออคือหดผักหดหญ้านี่ก็เปลี่ยนกันหดป้าเจ้า
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ หดผักหดหญ้าเพิ่นหด
โดย
คันเพิ่นมาน่ะ
โดย
บัดนี้ข้อยก็บ่ได้เฮ็ด
พอได้ ช่วยเหือช่วยแรงเนาะป้าเนาะ
เพิ่นมาใครแน่
เป็นจั่งใดมื้อนี้ป้าคือแบบคือสิเมื่อยเมื่อยแท้มื้อนี้หั้นเป็นจั่งใด
โดย
ข้อยเจ็บท้องแต่คืน
เอ้า เป็นจั่งใดหะป้า
กินพิษ
เออเจ็บท้องแนวใดหั้นป้า
อืม บอก เพิ่นบ่
อ่ะคือเก่าหั้นนะแบบว่ากินพิษแล้วก็มีแต่เที่ยวจนแจ้งเลย
เอ
อ๋อ
ตั้งแต่สองโมง
อ
เจ้าเจ็บท้องถ่ายบ่
เจ็บท้องถ่ายแล้วมันแบบกินพิษเด้
ไปกินหยังผิดหะป้า
แกงตีนไก่ใส่เห็ด
เออ
นางฟ้าเด้
หั้นนะเนาะ
แกงก็บ่บ่ได้ใช้น้ำพอพิลึก
อ่า มันผิดอยู่เห็ดได้ป้า เพราะว่ามัน
เนาะ
แม่น
เป็น
เฮ็ดข้าวปลูกเนาะ
เห็ด โดย เห็ดปลูก
แม่นเพิ่นใส่อันน่ะ
โอ้ชุบ่ดอกอือื
อ ม โดย
กระเพาะนี่ป้าเอ้ยเดี๋ยวเราสิแนะนำ
เห็ดปลูก
ถ้าว่าบ่คลำอีหลีคือบ่เซาเดะ
บ่เซาแล้ว
แม่น
มันเป็นนำลำไส้เรา
ต้องคาลำ
โดย ยาแล้วบ่กินแล้วแกงข้าง
คลำ
โดย
เซา
อย่างเช่นปลากระป๋องก็กินบ่ได้จักดี้
เรื่องกินได้ก็กินได้ ต้มแกงก็ป้าเอ๋ย เพียงแต่ว่ามัน อัน เห็ดเนาะ มันผิดตัวเห็ดนี่
มันผิดเฮ็ดนั่นแหละ
โดย
โดย แม่น ผิด
เขา
ผิด
ตัวเห็ด
ใส่
เห็ด
นี่
แบบเฮ็ดจังไง
เพิ่นยังเพิ่นยังอยากให้กินแบบว่าเป็นต้มเป็นหยัง
บ่นะ
เจ้าซดอิ
เนาะ
ต้มแต่ว่าเฮ็ดจืดๆนั่นน่ะ
หยังเจ้าจั่งมีแรง โดย เฮ็ดแบบจืดจืด
บ่ได้ใส่มะเผ็ดนะ
โดย แล้วก็บ่ใส่นัว
<chuckles> ผิดตัวเห็ดนั่นแล้วจึงเฮ็ดให้เจ็บ
ประมาณนี้
อันแป้งนัวก็น้อยเดียวบ่
ท้องนั่น
เห็ดน่ะมันผิดอยู่แล้วป้า
ใส่
เพราะว่าเขาเจ้า อั่น
เขาใส่ปุ๋ยเฮ็ด
โดยแม่นแม่น
แม่น
คนเฮ็ดเห็นแล้วเพิ่นปลูก
คือเอ้า เจ้าเคยเห็นบ่เพิ่นปลูกเห็ด อั่นนางฟ้าน่ะ
โอ้ยเห็นแล้ว
เออ
เฮ็ดนางฟ้าน่ะเห็นแล้วเพิ่นปลูก
<chuckles> มีแต่ว่าเรารู้ผิดแล้วก็มื้อหน้าก็บ่กินเด้อป้า
เพิ่นใส่ปุ๋ย
โดย
เด้อ
บ่กินแล้ว
โดย
โดย
สินานเซาแหล้วป้าเอ้ย
โดย
ถ้าเจ้าบ่คลำอีหลีอีหลอหั้นนะ
คลำแหละบัดนี้บ่กินแหละยา
โดย
สิหากินแต่แบบว่าแนวจืดๆว่าซั่น
อ่าแนวอ่อนอ่อน
แม่นแม่นแม่น
อ่อน
โดย แต่ว่าเห็ดนี่มันก็อ่อนอยู่ แต่ว่ามันอันนั้นนะ มันแบบบ่ถูกกับพยาธิเราหั้นนะ
แบบเขาใส่ปุ๋ย
แม่น
แม่นแม่น
แม่น เขาเจ้าปลูกเอาแหน่นะ
แม่น
ปลูกก็ใส่ปุ๋ยหลายได้เฮ็ดนี่
คืออั่นจำพวกเห็ดนี่มันจะผิดท้องเด้อป้าเด้อ ถึงสิเป็นเห็ดที่ว่าปลูกหรือว่าบ่ปลูกก็อยากผิดท้องเดะ
แม่น
เนาะ
โดย
เฮ็ดละโงกก็ผิดคือกัน
แต่ส่วนหลายนี่เขาเป็นกระเพาะสิต้มข้าวหั้นนะ
โดยแม่นแม่น
ต้มข้าวแล้วใส่ไข่เนาะ จืดจืดหั้นนะ
เฮ็ดแบบจืดจืดโดย
กินหั้นนะ
คันได้ปูได้ปลาก็ต้มก็ได้ เออ คือตัวปลานี่นะเนาะ
แม่น
ต้มก็ได้
ต้มซดน้ำหั้นนะปลา
เมื่อ
โดย
หั้นนะ
ก่อนนี่ก็ต้ม
อื
โดย ต้มได้
ม
ต้มกิน
กินซดน้ำมันมีแรงอยู่แล้ว
แต่พยายามคลำแหละ คลำสุดสุดป้าเอ้ย คันอยากเซาคือกระเพาะนี่หั้นนะ
คลำหั้นแหละยาแล้วบ่กินแล้วบัดนี้
แม่น
โดย
โดย <chuckles>
ก็คิดว่าสิบ่ผิดเนาะ
เออ
โดยโดย
มันผิดผิดนำเฮ็ด
บางเทื่อเนาะเราคะลำหลายเราก็อยากหั้นนะ บ่ติเจ้าป้าเอ้ย
แม่น
<chuckles> แต่ว่าแนวที่เรากินบ่ได้เราก็รู้แล้วแล้วก็บ่กินบัดนี้
ผิดนำเฮ็ดนั่นแหละ คันบ่ใช้เฮ็ดนี่สิบ่ผิด
โดย โดย
โดย
หั้นแหละเนาะ มีแต่คลำน่ะถือว่าดีป้าเอ้ย
โดย
พยายามคลำสุดสุดหั้นแหละเนาะ เฮ็ดจั่งใด
นี่ผักอันนี้ก็ยังกินบ่ได้
อืมขนาดแบบ
อ๋อเป็นกวางตุ้ง เป็นผักกาดนี่บ่
อืม
ขนาดเราปลูกบ่ได้ใส่
กินบ่ได้เลย
อ๋
ปุ๋ยเนาะ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
อ
เออ
ใส่ฝุ่นธรรมดา
โดย
ใส่ฝุ่นธรรมดา
โดย
ก็ยังผิดพี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นเอามาแกงจักแกงใส่
เออลวก
แกงใส่ปลา
อืม
ใช่มีตัวลวกใช่มี
เออ ๆ ๆมีก็บ่ได้ป้าเอ้ย
โดย ลุงเอ๋ยป้าเอ๋ยเนาะ จุเฮามามื้อนี้ก็มีทาง อ่า พ่อรักแล้วก็แม่รักอยู่ฝรั่งเศสเนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็เห็นในคลิปหั้นแหละ คือมื้อก่อนเราก็ลงคลิปไปเนาะ บ่าวมี
แม่นแม่น
มื้อก่อนเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ไปซื้อ อ่า ตีนรถเนาะ และมื้อนี้เพิ่นก็เห็นในคลิปว่ารถหั้นยังแปลงบ่แล้ว
โดย
เพิ่นก็เลยฝาก
โดย
โดย
เงินมาตืมอีกจำนวน
โดย
อ่า หกแสนกีบเนาะ ให้ลุงกับป้ารับไว้เด้อ
โดยโดย
อืม
โดย
นั่นแหละเนาะเงิน
เพิ่นก็เป็นท่านผู้เก่าที่ว่าซื้อข้าวแล้วก็
แม่น
อ่า ฝากเงินมาให้ซื้อตีนรถมื้อนั้นบ่ลุงเอ้ย
โดย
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 หั้นแหละเนาะ หกแสนกีบ แล้วก็ตอนนี้เงินนำลุงน้อยก็มีอยู่หกแสน
โดย
แล้วก็ยังบ่พออีกสี่แสน
โดย
เนาะ
โดยแม่น
เพราะว่าเป็นล้านหกเด้
ๆโดย
โดย
อย่างเก่งก็หาก็ได้ประมาณจักฐานก็อันนี้สองเนาะสองบ่
ฮะ แบบใดน้อ
อ่าราคาล้านล้านสองเนาะล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหก
โดยยังอีกสี่แสน
แสดงว่าหาก็ได้สามสามฐานยังอีกฐานหนึ่ง
อ๋อหมายถึงก้อนแบตน่ะบ่
เอ่อก้อนแบตยังเหลือสามยังเหลืออันก้อนหนึ่ง
โดย ยังเหลือหนึ่งก้อน
แม่นแม่น
โดย
ได้สามแล้วอะนะลุง
แม่นแม่น
อ่า
ก็หวังว่าสิมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะช่วยเข้ามาอีกหั้นนะ
เนาะโดยโดย
โดย
โดย
ยังเหลือสี่แสนพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็คืออ่ายังบ่พออีกก้อนหนึ่งนะได้แล้ว
โดย
แม่น
สาม
แม่นแล้ว
แม่น
ก้อน
ถูกแล้วเว้า
โดย
โดยโดย
แม่น
อ่าเฮ็ดจั่งใดตอนน่ะถามลุงเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง
โดย
อ่าเพิ่นคิดว่าอันรวมเบิดน่ะราคาอันหกแสนเนาะ
หกแสน
แม่น
อ่
มันก้อนเดียวเล
คิดว่า
า
ย
ทางอันค่าซ่อมแปลงอิหยังประมาณห้าหกแสนนี่ก็คือสิพอหั้นนะ
โดย แม่น
โดย
และมื้อนี้พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นอยู่ทางเมกาลุงเอ้ย
อ่าฝรั่งเศส
โดย
โดย
ฝรั่งเศสบ่อ่าขอโทษขออภัยพี่น้องเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสเนาะเพิ่นก็ได้ฝากมาได้ให้สาวลำพรกับบ่าวพามีเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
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 อาจั่งใดฝากให้ลุงอ่าขอบบุญขอบคุณให้ทางพ่อฮักกับแม่ฮักเนาะ
เด้อพ่อฮักแม่ฮักทางอยู่ฝรั่งเศสนั่นลุงน้อยก็ได้รับเงินจากชาวลำพรกับพามีแล้วจำนวนหกแสนกีบเออขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเออนอนหลับเออให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนปีใหม่สิมาถึงนี้ให้พ่อแม่มีโชคลาภลื่นขึ้นไปเรื่อยๆ
โดย
อาส
เด้อคิดสิ่ง
โดย
าธุ
ใด ก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อพ่อแม่เอ้ยสาธุร่ำรวยร่ำรวยอ่า
อาสา ธุ อาฝากให้ป้าเนาะป้าเนาะ
อ่า อ่า
โดย
โดย
อ่า
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อแม่อยู่ทาง
อ่าฝรั่งเศส
เมฝรั่งเศสพ่อแม่อยู่ทางฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสโดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงแล้วก็ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อสา
สาธุเนาะ
ธุ
โดย
อ่ะจั่งใดก็
ป้ากับลุงก็เช่นเดียวกันเด้อขอ
โดย
โดย
ให้อยู่ดีมีแรง
สาธุ
โดยรักษาสุขภาพ
โดย
โดย
โดยให้หายดีหายเซาไวๆป้าเอ้ย
นั่นแหละ แม่นแม่น
โดย
มีแต่กินข้าวหลำหั้นแหละป้าเอ้ยเนาะคือซุมเฮาก็มามื้อนี้ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นตอนนี้ก็ยังบ่พออีกอ่า
อ่าสี่แสนกีบ
สี่แสนกีบเนาะ
โดย
หรือว่าฟังเบิ่งซะก่อนเนาะก็หวังว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยน้องมอมเข้ามาลุงเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
ผู้เพิ่นเมตตาสงสารเราก็เคาะขอดใส่พี่น้องเอ้ย
โดย
คือซุมเฮาก็อ่าบ่หลายหั้นแหละลุงเอ้ยเนาะมีแต่บ่หลายหั้นนะก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้พ่อกับแม่เพิ่นเนาะก็ถือว่าซุมเฮาก็สามารถถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะสาวลำพรเนาะ
โดย โดย
โดย
โดยอ้าวจั่งใดเฮาลาบ่สาวลำพร
แม่นป่ะเราก็กลับอ่าป้าป้ากับลุงก่อน
โดย โดยโดยปะจั่งใดเฮากลับปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดยมื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดยโดยอ่า
โดยโดยอ่ะสบายด
อ่าสบายดีีอ่าสบายดี
ดีเด้ อ
โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวภามีกับสาวลำพรเดินทางมาหาอ่าทางครอบครัวลุงน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีทางพ่อฮักแม่ฮักจากแม่อ่าจากฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนอ่าหกแสนกีบพี่น้องมามอบให้ครอบครัวลุงน้อย เพราะว่าลุงมื้อเช้านี้เพิ่นก็ไปหาอันไปเอารถไฟฟ้าน้องม่อมมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคืออยากแปลงให้ลูกพี่น้องแต่ว่างบบ่พอเนาะตอนนี้ซุมเฮาก็มามอบเงินให้เพิ่นหกแสนและตอนนี้ก็ยังขาดอยู่สี่แสนพี่น้องเพราะว่าหม้อไฟรถมีสี่ก้อนเนาะก้อนหนึ่งสี่แสนพี่น้องเอ้ยก็คือรวมเบิดสี่ก้อนก็คือหกแสนกีบเนาะโดยก็ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะพี่น้องเมตตาสงสารเพิ่นก็ตอนนี้ก็ยังขาดงบอยู่สี่แสนกีบพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ต้องขอกราบขอบคุญขอบคุณทางพ่อฮักแม่ฮักอยู่ทางฝรั่งเศสเด้อขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมาดปรารถนาเด้อเนาะโดยจั่งใดคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี